สวัสดีครับพบกับช่องศรีชมพูกับแอดมินศรีชมพูนะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่วงนี้อาจจะห่างๆนะครับในการทำคลิปหน่อยนึงเพราะติดธุระค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่า ศาสตร์มืดนะครับยังลงให้เหมือนเดิมนะครับผมอ่ามาดูสถิติเก่านิดนึงแล้วกันนะครับสถิติเก่านะครับอืม ของศาสตร์มืดอันนี้เขียนให้ใหม่นะครับผมอ่ะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้ามาดูนะครับแล้วก็ ใครที่ลืมไปแล้วนะครับก็ศาสตร์มืดนะครับเริ่มตั้งแต่หนึ่งมีนานะครับก็คืออ่า เลขก็จะเป็นสามตัวนะครับก็จับอ่านี่ก็คืออ๋อถูกตรงศูนย์ห้าเนาะศูนย์ห้าหกเจ็ดนะครับติดกันสองงวดนะครับอ่าวันนี้หลุดนะเมษาแล้วก็วันนี้เข้าเป็นคู่โต๊ดนะครับห้าแปดนะครับ สองพฤษภาเข้าตรงศูนย์เก้านะครับผมแล้วก็ วันนี้หลุดนะครับวันนี้จะเข้าแบบเข้าแยกๆอ่ะเข้าแยกกันนะครับผมแล้วก็อันนี้เข้าตรงนะครับสมมติว่าเข้าเอ่อเข้าสองตัวน่าจะประมาณเอ่อสี่จากสิบงวดนะครับแล้วก็มีคู่โต๊ดอันหนึ่งนะครับก็มา สี่จุดห้า จากสิบงวดประมาณนั้นนะครับนี่ก็คือภาพรวมนะครับก็คือยังไม่เคยหลุดเกินสองงวดนะครับตอนนี้หลุดมาสองงวดแล้วนะสองงวดล่าสุดนี้หลุดแล้วดูว่างวดนี้จะจะจะเข้าหรือจะหลุดนะครับผมจะได้เลิกทำหรือเปล่านะครับก็ดูกันทีนึงนะครับนี่คือศาสตร์มืดนะครับผมภาพรวมของศาสตร์มืดอ่ะมาดูของงวดนี้ละกันนะครับคำนวณออกมาแล้วนะครับผมสูตรหนึ่งนะครับสูตรหนึ่งให้ห้านะครับผมสูตรหนึ่งก็คือสูตรที่เน้นที่สุดให้ห้านะครับให้ห้าแล้วก็ดูจากถ้าดูจากตำแหน่งนะครับห้าจะไม่อยู่ อ๋อ ตรงที่มีคำนวณจะไม่อยู่หลักร้อยนะครับจะไม่อยู่หลักร้อยแล้วก็ไม่อยู่หลักหน่วยนะครับผม ทำให้ห้าเนี่ยมันฟิตอยู่ที่ หลักสิบอันเดียวนะครับหลักสิบอันเดียวนะครับผมอ่ะแล้วก็อันที่สองนะครับอันที่สองให้ เจ็ดนะครับให้เจ็ดนะครับโดยที่อ่ะเมื่อกี้มันฟิตไปแล้วเนาะหลักนี้นะครับที่เจ็ดจะไม่อยู่หลักหน่วยนะทำให้มันฟิตเจ็ดไว้ที่หลักร้อยอันเดียวนะครับหลักร้อยอันเดียวเนาะ เพราะเจ็ดจะไม่อยู่หลักหน่วยนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงอีกอันนึงมันเป็น มันก้ำกึ่งเป็นหกเก้า หกกับเก้าอ่ะอืมอันนี้ขอขอสองตัวเลยแล้วกันนะอ่าเพราะว่ามันมีแค่อันเดียวอ่ะ หกหรือเก้ามาหนึ่งตัวซึ่งตำแหน่งมันก็แน่นอนมันเหลือที่เดียวนะครับมันเหลือที่เดียวนะครับนี่หกหรือเก้าตัวนี้แล้วกันหกหรือเก้ามาตัวหนึ่งนะครับอ่ะถ้าเราจับนะจับมันก็จะเป็นเอ่อเจ็ดเนาะเป็นเจ็ดมันก็จะเป็นเท่ากับเจ็ดห้า ห้าเก้า อ่าเจ็ด ห้าหกนะครับผมอ่ะประมาณสองตัวนี้มีขอเขียนทั้งสองอันเลยแล้วกันนะครับในงวดนี้นะครับเพราะเลขก็ไม่เยอะมันก็มีแค่นี้นะครับผม อ่าแล้วก็ ถ้าสามตัวนะสามตัวก็ประมาณนี้คือ เอ่อเดี๋ยวจะเสียดายเฉยครับเพราะว่าถ้าเกิดมันแบบออกหกหรือเก้าสลับไปสลับมาเนี่ยจะเสียดายทำไมแบบขอเขียนไว้ทั้งสองตัวเลยแล้วกันนะครับอันนี้คือเรียงเลขน่าจะประมาณนี้นะครับน่าจะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาเขียน เป็นแบบเหมือนเดิมเหมือนเดิมของช่องเราดีกว่า อันนี้ก็คือภาพรวมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเขียนให้เป็นแบบเหมือนเหมือนเดิมของช่องเราอ่ะ แป๊บหนึ่งนะขอเขียนแป๊บหนึ่งนะครับผมอืมเขียนตามเมื่อกี้แหละอ่ะ ให้ให้เป็นเป็นแบบแพทเทิร์นเดียวกันเนาะอ่าอันนี้ก็คือช่องนะครับผมช่องสีชมพูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม อ่าสีชมพู เดี๋ยวขีดนิดนึง เส้น สีชมพูนะครับสรุปบนนะครับบน ล่างไม่มีคำนวณแล้วนะแต่ว่าล่างนี่เป็นเป็นสูตรอีกแบบหนึ่งนะครับคนละคนละอย่างกันนะครับผมอ่ะบนเป็นห้า อ้อเจ็ดนะครับเป็นเจ็ดห้าเก้าแล้วก็ เจ็ดห้าหกนะครับสองตัวละกันนะครับวันนี้ให้สองตัวเลยละกันนะครับส่วนสองตัวนะครับสองตัว แน่นอนก็ต้องเป็น ห้าเก้าหรือว่าห้าหกนะครับผมอันนี้ก็คือ ศาสตร์มืดนะครับ งวด หนึ่งสิงหา หกห้าวิ่ง ห้าครับ แล้วก็ล่างอ่ะแถมล่างนิดหนึ่งละกันล่างคำนวณแล้วเป็นหนึ่งสามนะครับผม ล่างนี้ยังไม่เคยถูกเลยสักครั้ง <laughs> ล่างนี้ยังไม่เคยถูกเลยสักครั้งนะแต่ห้อยไว้ให้สวยๆนะห้อยไว้สวยๆนะครับอ่านี่ก็คือภาพรวมนะครับของศาสตร์มืดในงวดนี้นะครับก็คือ เอ่อคำนวณนานพอสมควรเหมือนกันใช่ไหมคำนวณนานกว่าจะเสร็จนะครับกว่าจะคำนวณเสร็จนะแต่ว่า เอ่อไม่อยากให้ผิดเกินสองงวดนะครับเพราะว่าหลุดหลุดมาแล้วสองงวดนะนั่นคือหลุดมาแล้วสองงวดแล้ววันนี้แบบ อืมอยากให้เข้านะอยากเข้าแต่ว่า ภาพรวมมันชนกันกับโพยอื่นๆไหมนะครับมาดูกันละกันนะครับอันนี้ก็คือห้าเอ่อเจ็ดห้าเก้ากับเจ็ดห้าหกเนาะเจ็ดห้าเก้ากับเจ็ดห้าหกนะ เลขของตัวตัวไทยรัฐที่มาแรงๆที่ที่ถูกสามตัวงวดก่อนเนี่ยไอ้ของรัฐไทยรัฐไทยตัวที่เป็นช่องช่องที่เราลงไปแล้วในช่องเนี่ย ถ้าดูนะครับถ้าดูถ้าเทียบกับศาสตร์มืดเนาะอ่ะ ศาสตร์มืดมันก็จะชนกันแค่เป็นแบบห้าเจ็ดเจ็ดห้าหรือว่ามันจะออกเป็นคู่โต๊ด อ่าอาจจะออกตัวนี้คู่โต๊ดก็ได้เนาะอ่ะ อันนี้ก็คือตัวที่อาจจะชนได้นะครับผมอ่าแล้วก็ปฏิทินจีนล่ะปฏิทินจีนมันก็ปฏิทินจีนตัวเป็นแบบเหมือนกับ อันนี้ไม่ของมันของเราไม่ได้สี่อ่ะไม่ได้เลขสี่อันนี้เป็นแบบอ่าอันนี้ก็คือเป็นจริงๆเป็นหกเจ็ดเนาะหกเจ็ดแล้วก็หนึ่งอ่ะประมาณเนี้ยอ่าอันนี้ก็มีหกเจ็ดไหมอ๋อก็เป็นไปได้นะนี่หกเจ็ดเป็นคู่โต๊ดก็ได้นะครับ เออเป็นไปได้ที่เป็นคู่โต๊ดหรือว่ามันหรือว่ามันอาจจะออกเป็นแบบ อ๋อไอ้ไม่อาจจะจัดเรียงเลขผิดก็ได้นะก็ลองลองเอ่อจัดสลับดูทีหนึ่งแล้วกันเพราะว่ามันก็ก็มีหกเจ็ดอยู่นะเนี่ยเป็นไปได้นะที่ไปถึงจริงจะเข้าหกเจ็ดอีกอันหนึ่ง หกเจ็ดเจ็ดหกอันนี้แต่ว่าอันนี้คำนวณตามตามสูตรแล้วมันได้ประมาณนี้แล้วก็จัดเรียงเลขได้ได้แบบนี้อ่า แต่ว่าจะเป็นหกเจ็ดได้ไหมก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับถ้าไอ้มินจัดคงจะจัดประมาณนี้แล้วก็วนไปวนมานะอืมเป็นคู่ตัววนไปวนมาอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวหลักก็คงเป็นประมาณนี้แหละเพราะว่า เอออยากถูกตรงๆสับตัวตรงนะ <laughs> อ่ะกุยซอกกาวกุยซอกกาวตรงไหมกุยซอกค่อนข้างจะไม่เหมือนนะไม่ค่อยเหมือนกุยซอกกาวเนาะอ๋อตรงมันก็มีหกห้าอยู่นี่ กุยซอกกาวมีก็เป็นแต่ว่าเป็นหกห้าแปดอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ่อชุดสองตัวนี้มันมันไม่ใช่เนาะของกุยซอกกาวนะครับอืมก็ถือว่าไม่ อืมตรงไหมก็ไม่ได้ตรงซะทีเดียวนะก็มีแบบหกห้าอยู่นะครับอืม ดุยพระลันเอ่อดุยพระลันอ๋อมีห้าหกในชนกันอยู่นะครับ ชนกันที่ห้าหกแต่ว่าเจ็ดหกก็กึ่งกึ่งเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างเงี้ยเจ็ดหกมันก็เป็นคู่โต๊ดเหมือนกัน อืมก็ อ๋อชนกันก็คือเหมือนก็ชนกันสองตัวนี้เนาะสองตัวนี้นะครับของดุยพลัน เออแล้วก็หกห้านี่ไม่รู้ว่า ก็เป็นไปได้นะหกห้าแต่ว่ามันเป็นคนได้เจ็ดเจ็ดรู้เจ็ดจะกลายเป็นหนึ่งอืมแต่ว่าหกหนึ่งห้านี่ก็สวยเหมือนกันนะหกหนึ่งห้าก็สวยเลขก็คล้ายๆกันเหมือนกันนี่ตัวนี้ มีห้ากับหกนะแต่ว่าจัดเรียงอาจจะไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง อืม เออก็คล้ายๆก็ก็ถือว่าคล้ายๆนะตรงว่านี้ถือว่าคล้ายๆอยู่แต่ว่าซื้อหวยยังโยมนี่เหมือนจะไม่ไม่ตรงนะแต่ว่าตรงกับล่างนะ ล่างที่มีเขียนเหมือนจะเป็นหนึ่งสามเนาะตัวหนึ่งสามนะครับแล้วก็มีชนหนึ่งสามตัวนี้อยู่นะครับของล่างซื้อหวยยังโยมนะครับ อ่าสรุปภาพรวมนะครับภาพรวมของศาสตร์มืดนะครับศาสตร์มืดก็ถือว่าถือว่าตรงเป็นคู่โต๊ดของหลายๆหลายๆเจ้าเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมินงวดนี้ไม่คิดว่าก็น่าสนใจนะสนใจนะแต่ว่ามันเริ่มหลุดมาสองงวดเลยไม่กล้า เออ <laughs> ไม่กล้าก็คือแบบพิจารณาถึงแล้วกันนะครับเพราะว่าตามคุยหลักๆรายการนี้ก็คือแบบเอาไว้ดูดูเล่นๆดูเปรียบเทียบแล้วกันเป็นแนวทางแล้วกันแต่ว่าถ้าถามว่ามีจัดตัวไหนก็จัด งวดนี้ไม่น่าจะจัดแค่นี้แหละนะครับก็ห้าเก้าห้าหกแล้วก็แบบพวกกลับไปกลับมาพวกเนี้ยพวกเจ็ดห้าเจ็ดหกอะไรเงี้ยกลับไปกลับมามีน่าจะจัดประมาณนี้ โดยที่เน้นบนเน้นบนตัวนี้นะครับล่างล่างมีจะเน้นเน้นหนึ่งสามสามหนึ่งน่าจะ ตอนนี้คิดอยู่ว่าก็น่าจะจัดตัวเดียวนะหนึ่งสามสามหนึ่งตัวเดียวนะครับแต่ว่าบนเนี่ยน่าจะ น่าน่าจะ คือด้วยความที่มันชน ชนกันกับเจ้าอื่นแต่ว่าเป็นคู่โตแต่มันไม่ใช่คู่ตรงแบบห้าเก้าห้าหกเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครห้าเก้าห้าหกนะ เอ่อมีห้าหกอยู่อยู่เจ้าหนึ่งเนาะเมื่อกี้นะครับมีเจ้าหกห้าหกอยู่เจ้าหนึ่งเจ้าอะไรนะ <laughs> ลืมละเจ้าไหนนะห้าหกอ๋อดุยพลันนะดุยพลันมีห้าหกอยู่ห้าหกแล้วก็แล้วก็เจ็ดหกเนาะดุยพลันห้าหกเจ็ดหกก็เป็นคู่โต๊ดอืมเจ็ดหกก็น่าสนใจเหมือนกันนะเจ็ดหกก็น่าสนใจเหมือนกันอืม ก็อ่าลองเลือกกันดูด้วยกันนะห้าเจ็ดก็ก็น่าสนใจนะก็สวยเหมือนกัน <laughs> คือสวยหมดเลยนะ อ่าแต่ถ้าไอ้มีจัดก็คงจะประมาณนี้หรือว่าตัวหนักเบาก็คงประมาณนี้หนักหนักก็คงจะเป็นห้าเก้าห้าหกหกเก้า เก้าห้าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ แล้วก็ตัวรองก็คงเป็นแบบเอ่อเจ็ดหกหกเจ็ดแล้วก็เอ่อเจ็ดห้าห้าเจ็ดน่าจะประมาณนี้นะถ้าอันนี้ตอนนี้นะก็คือตอนนี้คงจะจัดจัดบนเยอะหน่อยอะไรเงี้ยล่างก็หนึ่งสามแล้วก็อันอื่นก็คงแบบล่างด้วยนะครับผมหมายถึงว่าจัดลอตเตอรี่นะครับ <laughs> ลอตเตอรี่นะครับผมอะไรเงี้ยอ่ะ โอเคนะครับผมสรุปศาสตร์มืดก็ประมาณนี้อย่างน้อยสบายใจแล้วได้ลงศาสตร์มืดไว้ให้แล้วนะครับ <laughs> โพยอื่น อาจจะไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมินจะจะลงเป็นแบบเอ่อเป็นโพยให้เห็นเลยละกันนะครับแต่ว่าได้ลบทีหลังนะแต่ว่าเพราะว่าอาจจะมีเวลาลงมากนักนะครับแต่ว่าอย่างน้อยลงงวดนี้ลงศาสตร์มืดไปก่อนละกันนะครับแล้วก็พวกสรุปโพยเมื่อกี้นะครับก็ ก็ สรุปเมื่อกี้ก็ก็น่าสนก็อันนี้ก็คิดว่าน่าจะอยู่ในนี้แหละนะน่าอยู่ในประมาณนี้แหละโพยประมาณเหล่านี้แหละแล้วอาจจะรอของแม่น้ำหนึ่งกับเจ๊ฟองเบียร์มาเทียบดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า งวดก่อนเข้าก็เป็นได้ที่จะเข้าแบบติดกันต่อเนื่องเหมือนกันเพราะเวลาเข้าก็แบบเวลาแบบกระแสอะไรเงี้ยคือแบบ ดวงอ่ะดวงดีมันก็จะเข้าตลอดเพราะว่าฉะนั้นแบบเดี๋ยวดูแม่น้ำหนึ่งกับเจ๊ฟองเบียร์ประกอบไปด้วยแต่โพยหลักๆน่าจะมีแค่นี้แล้วก็ เราก็ประกอบกับ แม่น้ำหนึ่งกับเจ๊ฟองเบียร์อีกทีหนึ่งละกันนะครับผมอ่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้รวยอ้อลืมขอให้รวยทุกท่านในงวดนี้นะครับเองก็คาดหวังที่จะรวยด้วยเหมือนกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม